คู่นี้ ชนะ
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับชิงที่สามประเภทเรือภายในท้องถิ่นท้องที่จังหวัดบึงกาฬในน้ำในน้ำขุนศึกล่องน้ำแดงขุนศึกล่องน้ำแดงจากวัดโพธารามบ้านท่าไคร้บ้านท่าไคร้บ้านท่าไคร้ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬไล่บทไล่มือไล่ขยี้กับเรือดังไม่ธรรมดาในน้ำพรหลวงปู่เงินวิถีสปอร์ตพรหลวงปู่เงินวิถีสปอร์ตจากวัดหนอนอุดมของคารามศรีวิไลท่านนายกสมเกียรติลำคำในน้ำเทศบาลตำบลศรีวิไลสองเก้าทำการแข่งขันร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีล่องน้ำแดงในน้ำในน้ำทางว่าขุนศึกขุนศึกบอกว่าจะสยบเรือดีจากศรีวิไลวีดีจากศรีวิไลในน้ำในน้ำวิถีสปอร์ตจ่าแจ็คเทวดาจะทำได้หรือไม่ได
ทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ดูซิว่าเรือภายในวันนี้สี่ลำสี่ลำแต่แข่งกันไปแล้วยี่สิบกว่าเที่ยวเอาละไว้วันนี้ชิงที่สามคู่นี้ชิงที่สามขุนศึกขุนศึกอยู่ร่องน้ำแดงวัดโพธารามวัดโพธารามอยู่ร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำเงินภายบทภายเบียนพอหลวงปู่เงินวีทีสปอร์ตพอหลวงปู่เงินวีทีสปอร์ตไล่ขับไล่ขับตามทันไม่ทันเหมือนจะออกนำหน้ามาก่อนเหมือนจะนำหน้ามาก่อนขุนศึกขุนศึกพอหลวงปู่เงินทีมงานจ่าแจ็คจ่าแจ็คเทวดาไล่บี้ไล่บี้หนีออกมาแล้วจ่าแจ็คหนีมาแล้วจ่าแจ็คหนีพ้นหรือไม่พ้น
้
ลักษณะนี้ดูสิว่าการยืนระยะทีมเรือของจ่าแจ็คในท้ายนั้นทีมงานไม่ธรรมดาครับของว่าบอกได้ครับเดียวว่าช่างธานินถือท้ายส่วนจ่าแจ็คในหัวในตัวเรือพรหลวงปู่เงินตัวเรือในน้ำสอนภายวัดวีทีสปอร์ตให้การสนับสนุนจักราสอทอวิชาที่กระโทกมาในร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำที่สองฝั่งสปปลาวดูสิว่าขุนศึกผู้ใหญ่ดำขุนศึกผู้ใหญ่ดำขุนศึกผู้ใหญ่ดำเรือดีวัดโพธารามบ้านท่าไข่ในตามอยู่ในขณะนี้รู้สิว่าสองร้อยเมตรสุดท้ายต้องให้สอทอไพศาลบรรยายต่อไป
เอาละครับสองร้อยเมตรดูสิว่าใส่กันได้มีการอ่านกันมานะเทศบาลหอครับแล้วว่ามาใจครับบึงกาฬครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงแล้วลือขุนศึกไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ปูเงินก็ไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไอ้เนี่ยขุนศึก
จ่าแซง
ขุนศึก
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 จ่าแซง
พรวด เข้าเส้นชัย
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ โอ้สุดยอด กรรมการตัดสินเรือที่ชนะศาล
เป็นไง
อยู่ล่องน้ำ
ล่องน้ำสีน้ำ
แดง
แหมพอบอกสีน้ำเลยนะ
ขุนศึกเป็นเรือชนะครับ
แดงฮะ
ขุนศึกเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงภายใน
ขุนศึก